ถ้าเพื่อนๆนะครับได้เรียนรู้เทคนิคนี้นะครับ จะทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำกำไรได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Correlation หรือความสัมพันธ์คู่เงินนั่นเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผมเฟรม Forex Tips Thailand เองนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาบอกเล่านะครับ เกี่ยวกับเทคนิคการทำ Correlation Trade นะครับ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์คู่เงินนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็เป็นเหมือนกับเทคนิคการกระจายความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถที่จะเอามานะครับ ประยุกต์นะครับ ให้เราสามารถที่จะทำกำไรได้นะครับ หรือว่าจะเอาตัวรอดได้นะครับ จากการคานกันนะครับ ของคู่เงินนะครับ โดยใช้ความสัมพันธ์นะครับ ของคู่เงินนะครับ มาเป็นตัวที่รองรับความเสี่ยงของเราครับผม จากภาพนะครับตัวอย่างนะครับ ก็จะเห็นว่าผมนะครับได้ทำการรันนะครับ อี ยู นะครับ แล้วก็ เอ ยู นะครับ โดยฝั่งหนึ่งผมจะเปิด sell ไว้ แล้วก็ฝั่งหนึ่งผมจะเปิด buy ไว้นะครับผม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับผม เพราะว่านะครับความสัมพันธ์ระหว่างคู่สองคู่นี้นะครับ มันจะมีแนวโน้มที่จะไปทางทิศทางเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่หรอกนะครับ ผมก็เลยเปิด sell ไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิด buy ไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่านะครับมันจะมีค่า swap นะครับผมก็จะได้กินในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูครับในส่วนของนะครับการติดลบนะครับ ก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับผม ขนาดผมนะครับเปิดไปนะครับต้องหลายไม้นะครับ จากที่เราดูในภาพนี้นะฮะจะเห็นว่า อ่าฝั่ง อี ยู นะครับผมติดลบไป สิบสอง ดอลนะครับ แต่ว่าฝั่ง เอ ยู ผมบวกมา แปด ดอลนะครับ บวกลบแล้วผมก็ยังคานกันอยู่นะครับ ยังลบแค่ สาม ดอลเองนะครับผม ก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับผม อ่า ลักษณะของการทำงานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วเรื่องของค่าความสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องของเงินนี่มันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับผม จริงๆแล้วนะครับ มันก็จะมีที่เราเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของทองนะครับ แล้วก็สกุลเงินดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดช่วงไหนนะครับที่เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับ ค่าความสำคัญนะครับของมูลค่าของ ยู เอส นะครับ ก็จะน้อยลงนะครับ แต่ว่าคนนะครับก็จะหันไปเล่นทองนะครับ ซึ่งเป็น safe haven นะครับ หรือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่กระจายความเสี่ยงนะครับ ที่มูลค่าของทองมันจะมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรามองย้อนไปในอดีตนะครับ ก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่เกิดวิกฤตอะไรก็ตามนะครับ คนก็จะแห่เข้าซื้อทองใช่ไหมครับ ทองก็จะมีมูลค่าขึ้นมาขึ้นมานะครับผม เหมือนกันนะครับ ถือว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ เพราะว่า เงินนะครับในสกุลของเงินนะครับ หรือว่าในสกุลของโลหะมีค่านะครับ เช่นทองนี้ครับ ก็จะแปรผันกันตลอดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณว่าตรงข้ามกัน แต่ว่าก็ไม่ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับผม เพราะว่าบางทีนะครับ ถ้าเกิดเรามองกันในเรื่องของธุรกิจนะครับ ในเรื่องของความเป็นจริงนะครับ ทองมันก็จะมีพวกทองฟิวเจอร์ด้วยใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ถ้าเกิดพูดไปนะครับ ก็จะยาวมากเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับ ผมก็เลยนะครับใช้นะครับหลักการนี้นะครับว่า อ่า เวลาบางทีถ้าเกิดว่าเกิดสงครามเกิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ คน เศรษฐกิจดีคนเขาก็จะแห่ซื้อทองไว้ส่วนหนึ่งนะครับ เป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับ คือแบบว่า ใน ธนาคารในหลายธนาคารบนโลกนะครับ เวลาเขาซื้อขายสินทรัพย์อะไรนะครับ เขาก็จะนะครับซื้อทองนะครับเก็บไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับของในเรื่องของอ่าการบริหารเรื่องการเงินนะครับผม คราวนี้เราก็เลยเอานะครับในเรื่องของการบริหารการจัดการด้านความสัมพันธ์นะครับ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้นะครับมาใช้ในการประยุกต์ในการเทรด Forex นะครับผม ซึ่งจะเห็นว่านะครับ ถ้าเกิดเราใช้ระบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ EA นะครับ หรือว่า อาจจะเทรดเองนะครับ ถ้าเกิดเรามองนะครับในเรื่องของการกระจายนะครับ ก็จะเห็นว่าเออมันก็ช่วยนะครับลดดอดาวแล้วครับ แล้วก็ มันก็ทำให้เราแบบว่า ติดลบน้อยนะครับ หรือว่าโดนลากได้น้อยลงนะครับ แล้วในบางจังหวะนะครับ กราฟมันก็ไม่ได้ว่าจะไปทิศทางเดียวกันตลอดนะครับ มันก็จะมีช่องว่างนะครับ ที่เราสามารถทำกำไรได้นะครับผม นี่ฮะ จากการนี้ก็ทำไปนิดหน่อยนิดหน่อยเก้าดอลเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูพอร์ตอื่นกันบ้างนะครับผม พอร์ตอื่นนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ อ่า เป็นการเหมือนกับว่าเราจะล็อก sell ล็อก buy ไว้นะครับ แต่ว่าผมจะหาจังหวะนะครับ บางครั้งผมก็จะหาจังหวะเข้าที่ อ่า ถ้าเกิดว่าคู่ไหนนะครับ มันมีค่า swap เป็นบวก ผมก็จะล็อกฝั่งนั้นไว้นะครับ เพราะว่า มันจะทำให้เหมือนกับว่าถึงแม้เราจะโดนลากนะครับ แต่ว่าเราจะได้กำไรจากดอกเบี้ยด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับในการ run ผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ผมอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่านะฮะ ผมนะครับเปิด sell ฝั่ง อี ยู ไว้นะครับ แล้วก็เปิด buy ฝั่ง เอ ยู ไว้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น EA ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมบังคับนะครับให้เปิดนะครับไม้ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดคนนึงเจอจังหวะ sell ก็ให้ sell ไว้นะครับ ส่วนคนนึงเจอจังหวะ buy ก็ให้ buy อย่างเดียวนะครับผม ถ้าเกิดเจอลักษณะนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าผมโดนลากนะครับ ผมก็จะได้ค่า swap เหมือนเดิมนะครับผม เห็นไหมครับ ผมจะมี swap นะครับเป็นบวกนะครับตลอดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะโดนลากนะครับในฝั่ง อี ยู นะครับ ผมก็ยังจะได้ค่า swap เป็นบวกนะครับ แล้วเราจะมาดูกันครับว่า เฮ้ย แล้วมันมีคู่ไหนบ้างล่ะ ที่ว่ามีความสัมพันธ์นะครับ กันบ้างนะครับ เราสามารถไปดูได้ที่ไหนนะครับผม เดี๋ยวผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับผม MyFXBook นะครับ ในหมวดของ Forex Market นะครับ Correlation นะครับ ถ้าเกิดเราเข้ามานะครับ เขาก็จะมีนะครับตัวเลขบอกมาเลยนะครับผม ว่าคู่ไหนมีความสัมพันธ์กันบ้างนะครับผม ถ้าเกิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่ามันไปทางเดียวกันแน่นอนนะฮะโอ้โห จากที่เราเห็นมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ <laughs> เพราะเป็นคู่เงินเดียวกันนะครับผม อ่านะครับ แล้วเกิดเราเรียงมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ขึ้นไปนะครับ จะบ่งบอกว่ากราฟนะครับมีทิศทางเดียวกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ A cap นะครับ ก็จะมีทิศทางไปทิศทางเดียวกันกับ จี ยู นะครับผม ถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ใน time frame หนึ่ง day นะครับผม นะฮะ ถ้าเกิดกรณีนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกคู่เงินนะครับ เวลาเราจะเทรดนะครับ เราก็มาดูก่อนว่าเออคู่เงินที่ว่าเราจะออกนะครับออเดอร์นี้มันมีทิศทางเดียวกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ เป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับผม อย่างเช่นนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะเล่น ยู เจ นะครับอ่าถ้าเกิดว่า buy ยู เจ ส่วนมากนะครับ คนก็จะไม่ค่อยนะครับอ่า buy จะไม่ค่อย sell ทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ตรงข้ามกัน ถ้าเกิดว่า มันผิดทางฝั่งหนึ่งมันก็จะพากันผิดด้วยกันสองทางนะครับทำให้เราบาดเจ็บหนักขึ้นสองเท่านะแต่ว่าในทางอีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามันได้กำไรนะครับเราก็จะได้กำไรคูณสองเหมือนกันนะครับผมซึ่งเรื่องนี้นะครับเราก็ต้องวางแผนนะครับในกลยุทธ์ของการเทรดของเราให้ดีนะครับผม นะฮะจะเห็นว่านะครับอย่างตัวยกตัวอย่าง อี ยู นะครับผม อี ยู ก็มีทิศทางนะครับไปทิศทางเดียวกันกับ เอ ยู นะครับต้อง แปดสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็เป็นคู่เงินที่ว่าผมชอบนะครับ เพราะว่ามี spread ที่ต่ำมากนะครับ แล้วก็ มี ความสภาพคล่องตัวนะครับที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยชอบเล่นคู่นี้นะครับผมเราก็สามารถเอาไปกระจายได้นะครับนี่ครับหรือคู่หนึ่งนะครับที่มีทิศทางเดียวกันนั่นก็คือ จี ยู นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเราเลือกประมาณแบบนี้นะครับ เราก็ไม่ควรที่ว่าสมมติว่าเราเปิด buy ฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะเปิด buy เหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผิดทางมามันจะเจ็บตัวได้นะครับ ควรเลือกฝั่งที่ตรงกันข้ามกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอวาดภาพให้เพื่อนๆเห็นง่ายๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ เพราะว่า บางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ สมมุติว่า กราฟมีความเหมือนกันนะครับอ่าเหมือนกันที่ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงว่ามันก็ต้องสมมติว่ามันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งมันก็ต้องขึ้นคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่ามันมีความเหมือนกันนะครับ อาจจะมีจังหวะที่มันไม่เหมือน แต่ว่ามันก็ต้องมีทิศทางเดียวกันนะครับ กรณีนี้เขาเรียกว่านะครับ มันมีความสัมพันธ์กันหรือว่าใกล้เคียงกันเหมือนกันที่ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสมมติว่าผมเลือกที่จะเปิดนะครับ order buy นะครับผมที่กราฟ A นะครับอ่า buy ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับผม ออกออเดอร์นะครับที่เหมือนกันก็คือ อ่า buy เหมือนกันนะครับอ่าสมมุติว่าผม buy สีส้มนะครับ buy เหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติว่าผมถูกทางผมก็จะได้นะครับ กำไรคูณสองเลยนะครับ เพราะว่ามีความสัมพันธ์เหมือนกันนะครับ แต่ในกรณีนะครับ เดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไป sell ไว้นะครับผมไป sell ไว้สองทางเลยนะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เวลาผมติดลบผมก็โอ้โห double คูณสองเลยใช่ไหมครับ วิธีการแก้นะครับ หรือว่าการกระจายความเสี่ยงนะครับ พอเรารู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์ของคู่เงินนะครับ ตอนนี้มันแตกต่างกันมากเลยนะครับ เราก็แค่นะครับ ออกไม้ตรงกันข้ามกันนะครับผม พอถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะทำให้นะครับ เราสามารถที่จะนะครับกระจายความเสี่ยงได้นะครับผม ถ้าเกิดฝั่งหนึ่งนะครับถูกทางอีกทางหนึ่งผิดทางนะครับ ก็จะนะครับไม่เจ็บตัวเยอะนะครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปนะครับ ที่ว่ากราฟมันจะไปทิศทางเดียวกันตลอดนะครับ เพราะว่าอย่างกรณีนี้เขาก็ยังวงไว้อยู่นะฮะว่าแค่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ต้องมีบางส่วนนะครับ ที่จะถูกสองทางก็มีนะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะออก sell ฝั่งหนึ่งแล้วออก buy ฝั่งหนึ่งก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้นะครับ ที่เราจะถูกทางทั้งสองออเดอร์นะครับผม หวังว่ากลยุทธ์การทำ correlation trade นะครับ หรือว่าการกระจายความเสี่ยงด้วยความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงอย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมตลอดเลยนะครับผม สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ